น้ำกอกๆก็สิมีกล้วยจ้ะพี่น้อง แม่กล้วยนี่ได้ขายคือกันบ่จ้ะ
ขายอยู่ค่ะ
ขาย
แม่ค้าเพิ่นมารับคือกัน
โอ้
โลละสิบสองบาทค่ะ
เพิ่นเพิ่นตัดเป็นเครือไปเลยบ่แม่สั่งกิโล
ค่ะตัดเป็นเครือไปเลย สั่งเป็นกิโลเลยค่ะ
โอ้โลละสิบสองบาท
ค่ะ
อู้เครือหนึ่งบ่แม่นสิหลายโลเติบอยู่บ่แม่นี่
คันเครือใหญ่ก็เกือบถึงสิบโล
โอ
นั่น้ก็สิเจ็ดแปดโลอยู่ดอกนั่น
จ้ะ กล้วยไข่เนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้ะ พี่น้องงามแฮง ฝั่งนี้ก็สิเป็นข้าวโพดจ้ะ อันทุกอย่างคือการทดลองเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ทดลองมา
ทดลองเทื่อแรก
<laughs>
แม่อันเฮ็ดแบบนี้มีความสุขบ่แม่
มีอยู่ค่ะ
เออ ขนาดผู้กายไปกายมามาเห็นก็ยัง
<laughs>
จอดรถอด ต้องจอดรถเบิ่งพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิเอาอันนั้นมาทดลองคือแม่ เราว่าอยู่พี่น้อง อันนี้หมากอีหยังแม่คือใหญ่คือยาวแท้
อันพันธุ์เอามาแต่ภูสิงห์ค่ะ เพิ่นไปอ้บรมส่วนนั้นก็เลย
โอ
เกษตรแปลงใหญ่นะค่ะ ไปนำเพิ่นก็ขอเอาในมา
จ้า แม่ยืนวัดเบิ่งให้ให้ให้หนูเบิ่งแหน่แม่
มาปลูก <laughs>
ถ่ายเบิ่งจั่งซี้มันคือจั่งบ่หน่วยใหญ่ไดต้องคนไปยืนเบิ่งไกลๆนะแม่
จ้า <laughs>
นี่พี่น้องเบิ่งแหน่หมากอันนี้หมากงูเงี้ยวเด้เนาะแม่
จ้า แบบพันธุ์ยาว
เทิงใหญ่เทิงยาวพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
โอ้ย
นี่ค่ะ นี่หน่วยนี่ละใหญ่
แต่ออนซอนแฮง
จ้า
บักบวบงูเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะภาษาไทยเนาะพี่น้อง
จ้า
โอ้ย <laughs> อันหมู่ใหญ่ๆแม่สิเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้บ่จ๊ะนี่
จ้า
อืม
เมื่อนั้นอาจารย์ครูกศนเพิ่นมาเพิ่นมา อบรมอยู่นี่นะคะก็เลยเอาพันธุ์ไว้แม่ก็เลยจงไว้หลายๆเนี่ย
จ้ะ อืม เผื่อมีผู้สนใจอยากได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ว่ามันในมันอยากอึดอยู่เดะแม่เนาะ
ค่ะ
เคยเคยเคยปลูกบ่
บ่เคยกำลังไปเห็นนี่ล่ะก็เลยขอ
เออกำลังไปเห็น
ขอนำเพิ่นเพิ่นก็ให้ก็แบ่งกันได้ หลุม สามหนึ่งสองสามหลุมแต่สามหลุมนี่ค่ะ
อืม เดี๋ยวยาม
ทดลอง
อีกโดนเติบบ่แม่มันจั่งสิเหี่ยวสิอันนี้ลงนี่
ค่ะ
มันจั่งสิ เพิ่นเอิ้นจั่งใดมันแก่เนาะ
มันแก่
ต้นนั้นโอ้ยหน่วยพี่น้องเอ้ย ตอนซ้อนแฮง
เดี๋ยว ยาวก็ยาวคือกัน
นี่ก็ยาวหมากอีหยังคืองูเลยว่ะ บวบงูเพิ่นเอิ้นพี่น้องพี่ทั้งพี่ พัดหน่วยหนึ่งก็ กินบ่เบิด ปลูกดนบ่แม่มันจั่งเป็นหน่วยบักอัน
บ่บ่บ่โดนค่ะส่ำบักถั่วนี่ล่ะ
บ่
จ้า ส่ำปลูกบักถั่วบักแตงนี่ล่ะบ่โดน
ตอนสอนให้สิ อืมนี่มันเป็นงูหลานวะ
<laughs>
โอ้เดี๋ยวจั่งสิพาพี่น้องเรามาเบิ่งว่าแม่สิได้เมล็ดพันธุ์ไว้หลายบ่
ข้างก็เฮ็ดคือคือนะว่าจักสิมันสิเป็นหน่วยบ่เป็นหน่วย
อืม
<laughs> ปลูกทดลองเบิ่งข้างก็บ่ได้เฮ็ดดี
เออ
บ่อนไปอบรมโอ้ยเพิ่นเฮ็ดงาม
บ่
จ้า
ผักพริกแล้วก็ดกสุต้นเลยโหระพาก็มีเนาะแม่ทางนี้
ค่ะ
ต้นกล้วย
ปลูกอย่างเล็กๆน้อยๆพอได้กินนะค่ะ
อืมพอได้กินเจ้าของเหลือกินก็ขายเนาะแม่
จ้าบักเขือก็จั่งว่าเห็นแมงมีขาวลงหลายก็ตัดถิ้ม
อืม โอ้วิธีแก้ก็คือตัดถิ่มมันปลงใหม่บ่แม่
ตัดถิ้ม กำลังปลงใหม่ค่ะ
นี่เด้พี่น้อง นี่ อืมบ่อยากฉีดยาก็คือต้องใช้วิธีจั่งซี้บ่แม่
ค่ะ <laughs>
อืม แม่เลาเน้นปลูกไว้กินเองเด้อพี่น้องเด้อก็เลยสิบ่ใช้ยาฆ่าแมลงเนาะแม่
จ้าบักพริกเรามันกูดมันหยังก็ว่า
แม่เลาเว้าให้ฟังว่าบ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง แต่ว่าอั่นเพชรดำนั่นมันก็บ่แม่นยาฆ่าแมลงเนาะแม่เนาะ
ค่ะกับฉีดยาอันม้วนหมักไว้น่ะนำเฮ็ดเฮ็ดเองนะคะจ้ะ
บ่ เฮ็ดน้ำหมักใช้เอง
เฮ็ดน้ำหมักใส่เอง
อืม
เครือข้าวห่อแหน่
โอ
กับ้ใบกะกะเดาใบหยัง
อื
<laughs> มีอันนี้หมักไว้
ม ฉีดทุกจักมื้อแม่ในสวนเรานี่
โอ๊ย
เวลาเอามาฉีด
เอามาสิเฮิงครึ่งเดือนมันจั่งได้ฉีดจนลืมข้าวพู้นล่ะค่ะ
บ่
จ้าบ่ได้ฉีดดู๋
โอ้ครึ่งเดือนจั่งฉีดเทื่อหนึ่งแม่เลาว่า
จ้า
ก็ยังได้กินอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อดซอนตั้งแต่บักพริกแล้วพี่น้องฝั่งนั้นน่ะสุดยอดเลย ได้ขายแหน่เล็กๆน้อยๆเนาะแม่ใช้น้ำหยังรดได้เสียค่าน้ำบ่
ค่ะ เสียอยู่ค่ะ
อืม
ค่าไฟเดือนเดือนก่อนน่ะเสียพันพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
โอ
นี่บ่ทันได้เสียห้ลายเด้อค่ะบักเงาะหดเด้งๆนี่ก็สองพันสองพันกว่าค่ะ
บ่ คือ โอ
มื้อ้
ค่าไฟ
เสียเสียมื้อวานนี่จั่งค่อยแปดร้อยแปดสิบบาทเพิ่นลดให้
อืม
มีส่วนลดแหน่อยู่
ก็แพงอยู่เนาะแม่เนาะ
แพง
ต้องปลูกพืชอายุสั้นจั่งซี้แซมๆไปพอได้ขายได้ค่าไฟได้ค่าไฟญ้อนบ่แม่
บ่กล้า ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ <laughs>
พืชหลักแล้วก็สิเป็นบักเงาะเด้อพี่น้องในทางนี้ อันช่วงที่มันบ่ทันเป็นดอกเราได้รดน้ำมันบ่แม่บักเงาะ
ช่วงก็มามามาหดนี่ล่ะหว่างเดือนแต่กี้ก็ปะไว้กันไว้เนาะให้มันออกดอกอัน
อืม
ให้มันเหี่ยวนะค่ะ
จ้ะ
มันเหี่ยวมันมันหดช่วงสิเปิดตาดอกนี่ล่ะ
โอ
หดก็ฉีดยาสะสมตาดอกฉีดสามเทื่อแล้วค่ะ
้ จ้ะ อืม
เอายานำสินเกษตรร้านสินเกษตร
โอ้ เพิ่นก็สิจัดให้เนาะแม่เนาะ
จ้าเพิ่นจัดให้
อืม
ที่แรกก็สะสมตาดอกก่อน
จ้ะ
รดน้ำบัดก็มาจั่งมาฉีดยาเปิดตาดอกค่ะ
อืม จ้ะ บักเงาะแม่มีจักไร่จ้ะนี่
เจ็ดไร่ค่ะ
เจ็ดไร่
ก็ให้ลูกขุดแหน่ทางนั้นสี่แถวนั่นเพิ่นกรีดยางเพราะว่าเพิ่นนอนเฝ้าอยู่นี่นะคะ
อืม จ้ะ อืม
ให้ลูกเฮ็ดน้ำมันบ่พอปานใดค่ะจั่งว่าแต่กี้ทุเรียนก็ปลูกเต็มเบิดนี่
อืม บ่
ไร่สิบแปดไร่นี่ปลูกเต็มเบิดน้ำบ่พอเพราะผู้สร้างนี่ก็บ่ได้มันบ่ถูกตาน้ำก็มีสองสร้างเปิดสับกันนะคะ
อืม จ้ะ
สร้างนั้นบกบกก็มาเปิดสร้างนี่
โอ้
เปิดเปลี่ยนกันสลับกัน
จ้ะ ทางนี้สิเป็นน้ำสางเนาะแม่เนาะ
น่ะ น้ำสร้างค่ะ
บ่ได้เจาะบาดาล
บ่ค่ะ
โอ้
น้ำบ่พอก็เลยมันอั่นตัดถิ้มนำ <laughs> บักทุเรียนได้ผลแล้วได้ปลูกบักทุเรียนเต็มเบิดนี่
จ้ะ บ่
จ้ะขายแต่กี้มันหั้นโลสิบบาท
โอ้ อู้ อยากกินเด้
ตัน ตันละหมื่นเดี๋ยวนี้มาตัดถิ้มนั่นตัดรุ่นปลูกรุ่นให้พ่อต้น
เนาะ โอ
ม่วนให้ญ่น่ะ
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอยู่พู้นบ่จัก
<laughs>
ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วแม่นบ่แม่
จ้ะได้สิบสิบเก้าปีนี่ค่ะปลูก
สิบเก้าปี
ค่ะ
ตอนนั้นเรียนอยู่
สิบเก้าปี
ม. หนึ่ง ม. สอง ได้กินทุเรียนโลละสิบบาท
โลละสิบบาท <laughs>
จ้า แม่ใหญ่แก้มแดงเลาไปขายให้อยู่บ้านเกาขาม
จ้า
แซ่บแรงเด้พี่น้อง เที่ยวซื้อบักทุเรียนกินอยู่เบิดมื้อ โลละสิบบาทเนาะ หน่วยหนึ่งมันก็บ่ บ่ฮอดถึงร้อยเออ
แม่ แม่น
บัดเดี๋ยวนี้หน่วยหนึ่งสี่ห้าร้อยแม่
จ้าตันละหมื่น
<laughs> จ้า ก็คลิปนี้ก็พามาเบิ่งเพื่อเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ พื้นที่น้อยๆก็ปลูกของได้หลากหลายผสมผสานไว้กิน เหลือกินก็ได้ขายเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เฮ็ดตามรอยพ่อหลวงเรา ใครก็เฮ็ดอย่างเดียว ปลูกอย่างเดียว
แม่นอยู่
ระหว่างรอทุเรียนเราก็ได้กินบักพริกล่ะ
<chuckles>
แบบนี้ปลูกทุเรียนสามเดือนได้กิน ได้เนาะแม่เนาะเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้กินทุเรียนเราได้กินบักพริก <laughs> ได้กินบักอึได้กินบักถั่วบักแตงได้เงินใช้ค่าไฟพร้อมพี่น้อง
ค่ะ <chuckles> พอได้กิน แม่นอยู่ค่ะ
ถ้าเราบ่เฮ็ดแนวนี้มันก็สิไปหนักเด้เนาะแม่ค่าไฟเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
พอได้จั่งสิจ่ายค่าไฟ ก็เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเราจ้ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณแม่หลายๆจ้ะที่อนุญาตให้เยี่ยมชมแปลง
ค่ะ จ้ะบ่บ่เลาะเบิ่งบักเงาะนะคะ
ยาม ยามบักเงาะเป็นหน่วยจั่งสิมาหาแม่ใหม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
จ้า ขอบคุณแม่หลายๆจ้ะ
<chuckles>
สวัสดีจ้ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้ะ